มาแล้วตามคำเรียกร้อง มหกรรมสุขภาพ ตอกเส้นบรรลือโลก มหาศรีไพร กลับมารับใช้อีกครั้ง 24-25 พฤศจิกายน 2566 ณ วัดธรรมปัญญารามบางม่วง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม 2 วันกับการดูแลท่านจากความเจ็บปวดทรมาน กระดูกทับเส้นประสาท กระดูกคด กระดูกเคลื่อน ปวดเมื่อย ตึงคอหลังบ่าไหล่ ปวดสะโพกชาลงขา มือเท้าชา แขนขาอ่อนแรง ไมเกรน ออฟฟิศซินโดรม อาการเสื่อมของสังขาร 25 อาการโรค รับบริการวันละ 150 ท่านเท่านั้น รีบจองคิวด่วน เช้าวันที่ 24 พฤศจิกายน จนถึงวันที่ 25 พฤศจิกายนศกนี้ ที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม อย่าพลาดโรคหลักหมื่น หลักแสนหลักล้าน รักษาหลักร้อย มีที่นี่ที่เดียว ด้วยศาสตร์ตอกเส้นแห่งภูมิปัญญาไทย ตอกเส้นมหาศรีไพร ตอกเส้นบลือโลก ที่ใครๆก็ให้ความไว้วางใจ ดังไกลไปทั่วโลก สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 065 953 5264 092 271 8194